สวัสดีครับผม เพื่อนๆและพี่ๆนะครับ ผมอัพโหลดไป 4-5 คลิปแล้ว วันสองวันอัพโหลดที <laughs> แต่มัน ไม่สำเร็จอะนะ ผมใช้เน็ตแค่เมกหนึ่ง นะ ผมไม่รู้วิธี สมัครโปรเสริม ความเร็วเน็ตหรืออะไรยังไงนะ ผมใช้เน็ตรายปีนะ ผมก็เลยพอใจอยู่แค่นั้นผมก็ใช้แค่นั้นแหละ เอาแค่ สั่งของได้ซื้อของได้แค่นั้นแหละ นะผมไม่ได้เดือดร้อนกับการเล่นอินเทอร์เน็ตอะไรเลยตรงนี้ อยู่แบบธรรมดาเรียบง่ายสมถะของผมนี่แหละ อยู่ไป ใช้ชีวิตแบบธรรมชาติธรรมดา ไม่ได้เดือดร้อนกับใครทั้งนั้น แค่ทำหน้าที่นะครับ มาชี้บอกว่าพวกท่านทั้งหลายหลงนะครับ หลงรูปผีของวิญญาณนะตาหูจมูกลิ้นกายใจแบบทิพย์ๆนะ ตาทิพย์อะไรของพวกคุณอะหูทิพย์ลิ้นทิพย์จมูกทิพย์ กายทิพย์นั่นแหละมันเป็นรูปของวิญญาณ รูปเงาของจิตวิญญาณ นะที่พวกท่านวนเวียนอยู่ ไม่รู้จักจบจากสิ้นนะครับ มาเกิดเป็นมนุษย์ก็ยังจะกลับไปวนเวียนแบบนั้นอีกนะ ทำไมมันกลับไปแบบนั้นล่ะครับ ฟังธรรมะเขาแล้วคิดตามไงมโนตาม นั่นแหละ เขาเรียกกามราคะ นั่นแหละครับ เป็นกามมันเกิดขึ้นอย่างนั้นแหละ กามทางตาหูจมูก ลิ้นกาย นะ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ มันหลงแบบนั้นแหละครับ นะ เขาเรียกว่ากามภพนะคือภพภูมิทั้งหมดนั่นแหละครับ นะที่พวกท่าน ไปเสวยอยู่ ไม่ใช่ไปเสวยหรอกเสวยอยู่ใน ชีวิตประจำวันของพวกท่านแต่ละครูบาอาจารย์นั่นแหละ นะ พวกท่านก็ปิดกั้นไม่อยากคิดใช่ไหมล่ะ พวกท่านก็ทำความสงบ พวกท่านก็ดูลมบ้างดูลมหายใจ หรือมโนหาธรรมะไปเรื่อย เพื่อที่จะเอามาสอนเขา คิดกลอุบายธรรมะต่างๆนานา ไม่มีจบไม่สิ้นนะครับเพราะพวกท่านหลงของปลอมหลงของเก๊ ของปลอมของเก๊ของทิพย์ ที่พวกท่านสร้างขึ้นเองนั่นแหละ สร้างเองหลงเองอ่ะก่อเองหลงเองนะครับ มโนเองหลงเอง มโนกรรมอ่ะนะสร้างกรรมยังไงก็รับผลแห่งกรรมนั้นไง สร้างเพื่อจะไปเป็นผีก็ไปเป็นผีไง แต่พวกท่านกลับ เอาคำว่านิพพานมาใช้ เอาคำว่านิพพานมาเปรียบเปยพวกท่านก็เลยหลงว่าตรงที่พวกท่านกำลังมีกำลังเป็นกำลังอยู่นั้นเป็นนิพพาน หรือเป็นพระอริยะอะไรของพวกท่านนะ พวกท่านหลงภาษานะ หลงภาษาใส่คำว่าอริยะใส่คำว่าอรหันต์ โสดาสกิทาอนาคา ใส่คำพวกนั้นเข้าไปพวกท่านก็นึกว่าเป็นจริงเป็นจริงเป็นจัง ยึดเอาหมดยึดภาษายึดคำ นะเลยหลงหมดเลยนะครับ อย่างพวกเสพกาวพวกเสพเฮโรอีนฝิ่นอะไรพวกนี้ก็แล้วแต่นะ ที่เขากำลังเคลิ้มในอารมณ์ของเขา ในอารมณ์ฌานจะเรียกว่าฌานหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าใส่คำว่าฌานเข้าไปมันก็ใส่ชื่อคำว่าฌานนั่นแหละ ใส่ชื่อคำว่าอรหันต์เข้าไปมันก็นึกว่ามันเป็นอรหันต์แหละครับ นะพวกที่เขาเสพกาวดูลมอ่ะนะ นั่นแหละ แต่บังเอิญไม่ได้ใส่ชื่อคำว่าอรหันต์ไง มันก็ใส่ชื่อเข้าไปว่าสวรรค์ใช่ไหมล่ะมันใส่ไปแค่นั้น มันก็นึกว่ามันเป็นสวรรค์ จริงๆของมัน มันก็ยึดเอาเหมือนกันมันก็ติดไง เสพติดมันก็เสพอีก จนเป็นอนุสัยของมันอ่ะ เสพสารเสพติดนะ นั่นแหละ เสพแล้วมันแกะยากนะครับมันออกยาก เพราะมันเหนียว มันเหนียวมันแน่น นะ ก็มันกลับมาเมื่อก่อนเนี่ยมัน เข้ามาหาทางธรรมะใหม่ๆใช่ไหม คืออย่างนี้มันเริ่มพลิกใช่ไหมนะมันพลิกมาอย่างนี้นะ มันพลิกมาอย่างนี้เขาเรียกว่ากระพี้นะทางนี้ นะผมเหมือนเคยทำมือลักษณะนี้ในคลิปหนึ่ง นะนี่พวกท่านเนี่ยเมื่อก่อนทางโลกเนี่ย มันคว่ำอยู่แบบนี้ใช่ไหมล่ะ มันคว่ำคือมันมืดมน แปดด้านทั้งหมดนั่นแหละ มันมืดทั้งหมดเขาก็เรียกว่า เป็นทั้ง31ภพภูมินั่นแหละ นะ เปรตเดรัจฉานยักษ์มารพรหมหรืออะไรก็แล้วแต่รวมทั้งหมดอยู่แบบนี้ แต่วันหนึ่งพวกท่าน พลิกมาอย่างนี้ พวกท่านก็เลยมาอยู่อย่างนี้นี่ มาติดอยู่แบบนี้นะ มโนตามเขามโนหาธรรมะ เพื่ออยากจะได้ในสิ่งที่ตัวเองแสวงหา อยากตามหาความเป็น ภาษา ที่เขาใส่ชื่อคำว่านิพพานคำว่าอรหันต์คำว่าพระอริยะอะไรก็แล้วแต่เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ เราต้องทำอย่างนั้น เราต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้เราถึงจะไปเห็นตรงนั้นตรงนี้ นะก็เชื่อตามเขาหลงตามเขาไง ก็เลยพลิกกลับไปกลับมาหมุนไปหมุนมาอยู่นี่ หาไม่มีที่สิ้นสุดนะ ไปจับครูบาอาจารย์ตรงนั้นตรงนั้นเป็นร้อยที่ ตรงนี้บ้างตรงนั้นบ้าง แต่ก็ไม่พ้น ไม่พ้นทุกข์ ก็เป็นอย่างนั้นแหละครับ ครูบาอาจารย์ทุกที่ทุกสำนักติดอยู่แบบนี้หมดเลย นี่หมุนอยู่แบบนี้ ก็มาทำความสงบแช่ไว้ ขณะแช่ไว้มันก็เป็นมันดูดกันเป็นเนื้อเดียวกันนะ ในไอ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั่นแหละ มันดูดแหม รวมอยู่ในนั้นอ่ะ ทั้งดวงจิตของคุณและขันธ์ของคุณนั่นแหละ ความเป็นสัตว์ตัวตนนั่นนะครับ นั่นแหละมันอยู่ในนั้นแหละจิตมโนวิญญาณ พวกท่านน่ะ ตอนที่แกะออกมามันพลิกนะ พวกท่านได้เห็น พวกท่านได้เห็นตัวเองไง เมื่อเห็นตัวเองน่ะแต่พวกท่านไม่สามารถที่จะกำจัดตัวเองลงได้ จะกำจัดยังไงล่ะครับในเมื่อมีผู้มีปัญญาสูงสุด มาอุบัติขึ้น คือท่านอาจารย์วิทย์ออิสระนะ มันต้องมาเอาจากตรงนี้ไง เพื่อจะเป็นปัญญาเพื่อจะปลดล็อกมัน นะ ให้มันคลายความยึดมั่นถือมั่นออกเพื่อปิดภพภูมิปิดสังสารวัฏปิดภพปิดชาติ ทั้งหมด แต่ก็อย่างที่ผมบอกพวกท่านปิดกั้น ปิดกั้น ปฏิเสธทางตาหูจมูก ลิ้นกาย คือปฏิฆะไป แต่เอาเนื้อธรรมนี่คือราคะไง เขาเรียกว่าหลงกาม เอาเนื้อธรรมไป เอาเนื้อธรรมไปตัดแปะนะ เอาไปเป็นความรู้ของตนเอง นะไปตั้งตนเป็นครูบาอาจารย์ ขึ้นมา เท่ากับสร้างตัวสร้างตนเพื่อไปเกิดนั่นแหละครับสร้างอัตตาตัวตนสร้างกิเลสให้พอกพูน แต่เพียงเป็นกิเลสสายธรรมะนะ นั่นแหละครับมันเป็นกิเลส ของภพภูมิ นะครับ เขาเรียกว่ากับผีพวกท่านติดอยู่กับผีนี่แหละ อุปมาเหมือน อาราดาบทกับอุทกดาบทนั่นแหละครับ เขาก็ติดอยู่แบบพวกท่านทุกองค์กรนี่แหละหลงแบบพวกท่านนี่แหละ พระพุทธเจ้ามาอุบัติก็ไปช่วยไม่ทันครับ ไปโปรดไม่ทัน แต่ตอนนี้ท่านอาจารย์วิทย์ช่วยพวกท่านทันนะ ครูบาอาจารย์ทุกสำนักนะ นะช่วยทันพวกท่านยังมีชีวิตอยู่ยังทัน แต่ยังปิดกั้นอยู่ เรื่องรูปลักษณ์ภายนอกอะนะ ยังปฏิเสธยังปฏิฆะตรงนั้นก็ช่วยไม่ได้นะครับเพราะผมไม่ได้ง้อใครนะตรงนี้ผมแค่มาหว่านมาแจกมาบอก บอกฟรีด้วยนะ ใช้พลังงานเยอะนะครับตรงนี้พวกท่านไม่รู้เรื่องหรอกตรงนี้นะ พลังงานที่ผมหว่านออกไปสั้นๆเล็กๆน้อยๆเนี่ยนิดเดียวนะพวกท่านไม่รู้เรื่องหรอก นะ ว่ามันมี พลังที่บริสุทธิ์อะไรบางอย่างอยู่นะ พวกท่านไม่อาจรู้ได้ตรงนี้เพราะพวกท่านยังไม่ถึงจุดตรงนี้นะ เรียกว่าจุดสูงสุดนี่แหละจุดที่เรียกว่า ดับอัตตาตัวตน ทิ้งทิฏฐิมานะของตนทั้งหมดทั้งมวล ปิดภพภูมิออกจาก สังโยชน์ทั้งหมดเลย รวมเป็นเนื้อเดียวรวมเป็นมรรคสามัคคีเลยตรงนี้มันจึงแตกแยกไม่ได้ครับ แตกแยกจากพระพุทธเจ้าไม่ได้ แตกแยกจากท่านอาจารย์วิทย์ไม่ได้เพราะมันเห็นการรวมเป็นมรรคสามัคคีธรรม นะครับผมพูดให้ตายพวกท่าน ก็ไม่เข้าใจเพราะพวกท่านแบ่งแยกไปแล้ว หลงไปแล้ว หลงของทิพย์ ของทิพย์ของเถื่อน ของที่ไม่ใช่ของจริงอ่ะ ของปลอมนั่นแหละครับ เหมือนทองอ่ะ เหมือนทองปลอมทองเก๊ นี่ โอ้ใส่พอดีเลยนี่ เหมือนทองปลอมทองปลอมแบบนี้พวกท่านหลงของปลอม สร้างของปลอมขึ้นมาของที่ไม่มีอยู่จริงก็หลงเอง ก็หลงยึดตรงนั้นว่าเป็น พระอรหันต์เป็นนิพพาน เป็นบรมสุข เป็นคำสอนพระพุทธเจ้า นั่นแหละครับ หลงหมดเลยนะครับครูบาอาจารย์ทุกสำนักนะ แข่งแย่งชิงดีกันนะ สำนักนี้กูดีสำนักนี้กูเก่งสำนักนี้กูขยายอาณาจักรได้เยอะ นะมีวิหารใหญ่โตมีศาลาใหญ่โตมีคนไปนั่งนิ่งตัวแข็ง นะมีคนไปฟังเยอะมีผู้ติดตามเยอะหลงหมดแหละพวกนั้นนะ ยิ่งสร้างยิ่งหลงนะ ยิ่งคนไปชมมันเยอะมันยิ่งหลงจะบอกให้ หลงติดในใจฟูของมันอ่ะ ติดในเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณทั้งหมดเลยนะครับครูบาอาจารย์ นะ ผมจะบอกให้ แค่มาบอกพวกท่านแบบนี้ก็ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะ ที่คนคนหนึ่งชาวบ้านธรรมดา อยู่ดีๆมาบอกคนทั่วโลกว่าพวกท่านหลงทุกสำนักนะครับ โอเคครับ ก็คงจะอัปโหลดได้หรือเปล่าไม่รู้นะ สัก 12 นาที สวัสดีครับผม